สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามารีวิวนะคะ Wurkkos นะคะ เอช ดี ยี่สิบ นะคะ หรือว่าเรียกเป็น Wurkkos อะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นคู่มือนะคะ ที่เขาให้มาเป็นแผ่นพับ แบบนี้นะคะ แล้วก็ในกล่องเนี่ยมันก็จะมีสาย H band นะคะ ซึ่งเป็นสายอิลาสติกนะคะ มันดูจะเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะยืดนะคะ ปรับ ปรับได้สุดแล้วนะคะ แต่คือถ้าเราเนี่ย ต้องการให้มันใหญ่ขึ้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเคค่ะเมื่อกี้มันมันใหญ่ไปนะคะ เพราะที่นี่ตัวนี้มันน่าจะพอดีนะคะ เราก็ปรับปรับสายได้นะคะ ตัวนี้เป็นอิลาสติกที่เขาจะทำเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของตัวแบรนด์นะคะ Wurkkos นะคะ หรือ Wurkkos นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาเอาไว้ใส่ตัวไฟฉายนะคะ เพื่อที่จะใช้เป็นไฟฉายคาดหัวนั่นเองนะคะ มาดูตัวไฟฉายของเรานะคะ เอช ดี ยี่สิบ เนี่ย ตัวที่อยู่ในมือฟิล์มเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าทางหน้าเว็บไซต์เนี่ยรู้สึกว่าจะมีสีเขียวนะคะ อาจจะมีสีอื่นตามมาอีกนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีข้อดีของมันก็คือเป็นไฟฉายที่สามารถที่จะชาร์จ ยู เอส บี port ได้นะคะ แต่ว่า รูปทรงเนี่ยมันจะไม่ได้มีความที่เราคุ้นเคยในแบบที่มันเป็นคาดหัวซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบ เป็นไฟฉาย compact นะคะ ซึ่ง เอาเป็นว่าเหมือนสายคาดหัวเนี่ยเขาแถมมาให้คุณได้ใช้งานได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าตัวมาดูนะคะ ตัวกล่องนะคะก็จะมีคลิปนะคะ ตัวท้ายเนี่ยเขาก็จะมีแม่เหล็กนะคะ ซึ่งเป็น magnetic tail ที่ค่อนข้างที่จะแน่นหนาดี แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นรูรูคล้องสาย ใส่สายคล้องมือนะคะ แม่เหล็กก็ค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้ดีนะคะ เพราะนี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสวิตช์ด้านบนนะคะ สวิตช์ด้านบนนะคะ แล้วก็มีตัว ตัวฝาปิดสวิตช์นะคะ อ่า ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นทำเป็นโทนสีน้ำเงินเลยนะคะ ดูลวดลายของเขานะคะ ก็จะคล้ายๆกับตัวหนอนนะคะ ก็จะเซาะไปทางเดียวกันนะคะ ไฮไลท์ของไฟฉายตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่หลอดนะคะ ที่ให้มาทั้งหมดสอง สองหลอดเลยนะคะ หลอดล่างหลอดบนนะคะ หลอดล่างเนี่ยจะมีอ่าเป็นเลนส์ที่เป็นเลนส์รังผึ้งนะคะ เลนรังผึ้งนิดเดียว ค่ะก็น่าจะพอเห็นนะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะก็จะเป็น Smooth Reflector นะคะ แต่ว่าเป็นเป็นโคมที่เป็นทรงที่เป็นทรงกรวยนะคะ จะไม่เชิงที่จะ กว้างนะคะ เขาก็จะออกแบบเป็นทรงกรวยนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นเลนส์ที่พุ่งขึ้นมานะคะ เอ่อคุณสมบัติพิเศษของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะเปิด พร้อมกันได้นะคะ สองหลอดนี้พร้อมกันได้นะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีปลอกแปรงนะคะหนึ่งอันนะคะ ซึ่งปลอกแปรงเนี่ยเอาไว้แปลง ถ่านขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เพื่อที่จะใส่กับไฟฉายนี้ได้เช่นกันนะคะ แต่ ก็คือถ้าเป็นชุดเซตนะคะ ชุดเซต bundle เนี่ยเขาจะให้เป็นแบตเตอรี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ ความจุที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ หนึ่งก้อนนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ เอ่อเขาแจ้งมาว่าไม่ ใช้กระแส high den นะคะ ก็อาจจะสักประมาณแนะนำเป็น สิบห้า แอมป์ขึ้นไปนะคะ โดยกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วอ้อมีเป็นสาย ยู เอส บี ชาร์จ ซึ่งก็แถมมาให้นะคะ เป็น ยู เอส บี cable หนึ่งเส้นนะคะ ตัวนี้ใช้เป็นพอร์ต Type C นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูก่อน Type C นะคะ ซึ่งมันก็เป็นพอร์ตที่สามารถที่จะ ชาร์จไวนะคะ ตัวนี้เนี่ยชาร์จไวได้อยู่ที่กระแสที่ ห้าโวลต์ สาม แอมป์นะคะ ค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นเลยที่จะต้องถอดแบตเตอรี่ออกมาแล้วเอาไปใส่กับเครื่องชาร์จใดๆเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับมือใหม่ที่ ต้องการไฟฉายที่ ใช้งานด้วยแบตเตอรี่ สองพันเจ็ดร้อย นะคะ ก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ แล้วก็มีท้ายแม่เหล็ก แล้วก็คือเป็น เวลาที่เราใส่ Pocket Clip นะคะ เวลาที่เราใส่ Pocket Clip เนี่ยเขาออกแบบมาให้เราสามารถที่จะเหน็บกับกระเป๋าเสื้อเราได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันพกพาได้แล้วก็มีรูปหน้าตาที่เท่มากๆเลยนะคะ มาดูในห่อกันอีกนะคะ สุดท้าย ในห่อเนี่ยมันจะมีเป็นสายคล้องมือนะคะหนึ่งเส้นนะคะ ก็ไม่ได้มีลวดลายอะไรนะคะ ก็เป็นสายคล้องมือธรรมดานั่นเองนะคะ มี O-ring spare มาให้สองเส้นนะคะ O-ring เนี่ยเขาไว้เปลี่ยนที่ตัว นี้นะคะ แนะนำว่า ถ้าเราใช้ไฟฉายนะคะ ก็ต้อง มีจาระบีซื้อจาระบีมาทานิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องทาเยอะ แล้วก็คือตัวตัว มันเช็คเกลียวนะคะ ก่อนที่เราอาจจะไปโดนฝนโดนอะไร แล้วก็เช็คจุด ยู เอส บี ด้วยนะคะ ก็ฟิล์มอาจจะไม่ได้แนะนำ ให้คือบางคนอาจจะพลาดได้นะคะ ในเรื่องของน้ำเข้าแล้วเนี่ย ตอนนี้ถ้าเขาทำออกมาแล้วจุกมันไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็น้ำเข้าเนี่ย ก็จะเข้าไปแบบ มีปัญหากับวงจรข้างในนะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะ ส่วนวิธีการที่เราจะใส่เข้าไปในสายตัวตัวนี้นะคะ เราก็คือตัวยางเนี่ยมันสามารถที่จะปรับระดับยืดได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ใส่เข้าไปนะคะ ไม่ต้องคือยางมันค่อนข้างที่จะแน่นหนาดีนะคะ ก็ อ่าน่าจะร่องนี้อ่าโดยที่ร่องเนี่ยมันอาจจะออกแบบมาเพื่อเป็น pocket clip ด้วย แล้วก็เป็นร่องสำหรับ ใส่ไอเนี่ยพอดีเลยนะคะ เนี่ยเขาวัดมาให้เราพอดีนะคะ เราก็จะใส่เข้าไปปุ๊บ ทำนองนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟฉายที่เวลาที่เราใส่อยู่ที่หัว เราก็จะหมุนแบบนี้นะคะ เห็นไหมตัวร่องมันมีนัยสำคัญนะคะ ที่เขาวางให้เป็นแนวนอนให้เรานะคะ หมายถึงไอ้ตัวร่องนี้นะคะ เป็นแนวนอนแล้วก็คือมัน พอดีกับตัว headband นะคะ เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็อาจจะสลับไปทางซ้ายทางขวาได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็โอเคเลย อ่ะทีนี้เราจะมาขอเปิดคู่มือกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ เราจะมาเปิดคู่มือกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ คู่มือของเขาเนี่ยมันจะประกอบด้วยหลายภาษาเลยนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะตั้งต้นไว้ที่หน้าแรกๆนะคะ อันนี้จะเป็นตารางนะคะ ตาราง แอนไซนีมา ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ จะเป็น เอฟ แอล วัน chart นะ แล้วก็ มีตารางที่เป็นแสงนะคะ Spotlight Floodlight Spot บวก Flood นะคะ หมายถึงว่าเราสามารถที่จะเปิดพร้อมกันได้นั่นเองนะคะ โดยที่ Spotlight เนี่ยความสว่างนะคะ เทอร์โบจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย Floodlight เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อย ลูเมนส์นะคะ แล้วก็ เอ่อเราเปิดทั้งคู่เนี่ยมันจะรวม mix กันอยู่ที่ สองพัน ลูเมนนะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาวัดกันแบบไหนนะ พันสามบวกพันเจ็ดอะไรอย่างนี้หรอ อาจจะเป็นเครื่องเขาเอามาเป็นเครื่อง standard เนาะเป็นเครื่อง standard ที่เขาแบบ ที่ที่ได้เห็นคลิปที่เขาทดสอบค่ะ มันเป็นเครื่องใหญ่ๆเลยค่ะ เราเป็นห้องเข้าไป แล้วก็คือถ่ายแสงแล้วก็มีการแบบสูตรคำนวณด้วยนะคะ เขาอาจจะไม่ได้แบบคือเข้าใจไหมว่าสมมติว่าเราจะวัดความยาวของตัวแสงนะคะ ก็จะวัดมาด้วยเครื่องพวกนี้แล้วก็เป็นเป็นค่า อ่า ซี ดี ค่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาคำนวณสูตรกันอีกทีนึงค่ะ เขาไม่ใช่ว่าเขาแบบไปอยู่ปลายทางสามกิโลเมตรข้างหน้าแล้วเขาวัดมาไม่ใช่นะคะ ก็จะเป็นก็จะเป็นการเข้าสูตรนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะคะ อ่า ตัวนี้ก็อยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด นะคะ ก็จริงๆแล้ว ไอ พี หกสิบแปด เนี่ยฟิล์มก็แนะนำว่าให้ คือมันไม่ได้สมควรที่จะลงน้ำใดๆนะคะ แล้วก็พอร์ตชาร์จเนี่ยอยู่ ห้าโวลต์ สาม เอ นะคะ เก้าโวลต์ สองแอมป์ สิบสองโวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ max อ๋อ มีให้เลือก สามารถที่จะเลือกการชาร์จได้แฮะ อืม แต่ฟิล์มไม่แน่ใจว่าทำไมถึงใช้ สิบสอง โวลต์ได้นะคะ อันนี้ไม่ชัวร์นะ แต่ว่าแนะนำให้ใช้ไฟบ้านไปก่อนแล้วกันนะคะ ตรงเอ่อเป็นไฟอะแดปเตอร์มือถือนั่นเองนะคะ ก็เสียบได้เลยนะคะ อาจจะเผื่อในเรื่องของน่าจะเป็นเรื่องของอะแดปเตอร์ชาร์จไวอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูตรงที่เป็นคำว่า specification นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้หลอด Samsung แอล เอช สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ดี นะคะ หลอด ห้าพัน เคลวิน เก้าสิบ ซี อาร์ ไอ นะคะ เป็นแสงเหลืองนะคะ สบายตานะคะ แล้วก็อีกหลอดนึงเนี่ยเขาใส่เป็น Cree เอ็กซ์ พี แอล เอช ดี นะคะ ห้าพัน เคลวิน อมเหลืองเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบ ซี อาร์ ไอ นะคะ ค่า ซี อาร์ ไอ นะคะ ก็เป็น เป็นค่าแสงที่ เอ่อ น่าจะเป็น เอ่อ เป็นแสงสมจริงนะคะ ประมาณแบบ แสงที่ไม่ผิดเพี้ยนอะไรมากค่ะ แล้วก็ทำให้สบายตาด้วยนะคะ สามารถใช้แบตเตอรี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ หรือ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ได้นะคะ ต่อก้อนหนึ่งนะคะ อ่า Hard Anodized เกรด Aerospace อยู่ที่ หกศูนย์หกหนึ่ง นะคะ วัสดุเนี่ยก็ เกรด Type T นะคะ ก็เป็นวัสดุ เอ่อ ซี เอ็น ซี มานะคะ ก็ไม่มีอะไรมี เอ ที อาร์ ด้วยนะคะ ซึ่ง เอ ที อาร์ เนี่ยเขาก็จะใส่มาใน Sofirn หรือว่า Wurkkos นะคะ ก็คือเขาจะมีวงจรควบคุมอุณหภูมินั่นเองนะคะ โดยที่การชาร์จเนี่ย มันจะมี indicator นะคะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็น indicator ที่ที่ปุ่มนะคะเอ่อมันจะมี green red แล้วก็ flashing red นะคะ green สีเขียวนะคะ ก็คือแบตเต็มนะคะ red เนี่ยก็คืออ่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ กระพริบสีแดงเนี่ยต้องควรรีบชาร์จให้ไวนะคะ หน้าอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็จะมีเรื่องของเบื้องต้นการใช้งาน เราก็มีวิธีการติดตั้งแบตเตอรี่นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ซึ่ง ซึ่งถ้าดูจากในนี้เนี่ย มันอาจจะดูง่ายนะ ก็อาจจะดูงงๆ อาจจะดูงงๆนะคะ โอเค เดี๋ยวพิมพ์จะลองนะคะ อ๋อ ขออนุญาตนะคะ กลับไปที่ตาราง runtime อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งพิมพ์ลืมพูดไปนะคะ ตาราง time เนี่ยที่สำคัญนะคะเขาตัวนี้เขาวัดมาให้แล้วนะคะ average runtime เนี่ย เทอร์โบเนี่ยอยู่ได้เกือบสองชั่วโมงนะคะ ในในแบตเตอรี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ นั่นเองนะคะ ถ้า หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เนี่ยจะต้องดูความจุมันด้วยนะคะ เราไปโหมดโหมดกลางโหมดที่อ่าโหมด high นะคะ จะได้อยู่ที่ ห้า ชั่วโมง สิบเก้า นาทีเลยนะคะ อันนี้สำคัญมากแล้วก็ระยะแสงตรงนี้นะคะ ใช่ไหม ใช่แหละนะคะ ก็ระยะแสงตรงนี้เนี่ย สปอตไลท์เนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เมตรนะคะ ฟุต floodlight เนี่ยจะร้อยอาจจะสี่สิบสี่ spot work flood เนี่ยมันพุ่งไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ ไม่แน่ใจทำไมมันพุ่งกันเถอะไม่แน่ใจนะคะโอเค form off นะคะ เราจะกดตรงนี้นะคะ ก็คือกดค้างไว้นะคะ ที่ประมาณ สองวินาทีนะคะ อ่า มันจะเป็น เอ่อ เดี๋ยวนะ คือขอลองเปิดไปที่โหมดเดียวก่อนนะคะ Form off นะคะ เราเปิดกดค้างสองวิเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นโหมด Moonlight นะคะ ซึ่ง Moonlight เนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะเป็นแสงที่เอาไว้แบบในที่มืดจริงๆนะคะ มันจะเห็นนะคะ ในที่มืดจริงๆ ก็จะอยู่ได้ค่อนข้างหลายวันนะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าเราจากปิดอยู่นะคะ แล้วกดหนึ่งคลิกนะคะ นะคะ มันจะเปิดแสงล่าสุดที่เราได้ปิดไปเป็นนะคะ ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์จะไล่ระดับนะคะ ก็คือกดค้างสมมติเราเราไล่ระดับอย่างนี้นะ เราปิดไปนะคะ แล้วเรากดหนึ่งคลิกนะคะ มันก็จะเปิดแสงล่าสุดที่เราจำอ่าที่เรากดไปล่าสุดในสีแดงแล้วนะคะ แบตเตอรี่อ่อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ของ Wurkkos นั่นเอง เราต้องนำไปชาร์จนะคะจากที่ปิดอยู่ค่ะ กด กดสองคลิกเร็วๆนะคะ จะเป็นการเปิด Turbo Mode นะคะ สองคลิกนะคะ ก็เข้าสู่ตก สองคลิกเข้าสู่ เอส โอ เอส สองคลิกเข้าสู่ Beacon นะคะ แล้วก็กดหนึ่งคลิกนะคะ เพื่อ off นะคะ ทีนี้มาดูนะคะ การ Form off นะคะ เหมือนเดิมจากปิดนะคะ กด three คลิก มันจะเป็นการเปิด Indicator นะคะ สีเขียว อ่า ตรงนี้นะคะ สวิตช์เนี่ยมันจะมีครึ่งเดียวนะคะ แต่ว่ามันจะ มัน เอ่อ มัน มันจะขึ้นแล้วก็ดับไปนะคะ นี่นะคะเป็นสีแดงนะคะ ก็คือแบตเตอรี่เนี่ยอ่อนแล้วนะต้องไปชาร์จแล้วนะคะ ก็เป็นวิธีการที่เช็คแบตเตอรี่ง่ายๆนะคะ หรือเราจะเปิดไฟฉายก็ได้นะคะ มันก็จะขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็อะไรเงี้ย ก็คือฟิล์มว่าการเช็คแบตเตอรี่เนี่ย เปิดไฟฉายเลยก็ได้นะคะ อาจจะอ่าอาจจะเปลี่ยนสีเนาะใช่ใช่เพราะว่าเปิดไฟฉายถ้ามันมันแบตอ่อนมันก็จะขึ้นสีแดงเลยนะคะอ่ะกดสี่ครั้งนะคะ from off four click โอเค อันนี้คือล็อก ล็อกแล้วแต่เราสามารถที่จะเปิดแบบโหมด temporary ได้นะคะ นะคะ พอเรากดปุ่มเนี่ย ไฟกระพริบ เราจะกด unlock อีกครั้งก็คือเอ่อ กดสี่คลิกเหมือนเดิมนะคะอ่า four click again นะคะ แล้วก็ขณะที่ไฟฉายเปิดอยู่นะคะ เรากด action นะคะ กดค้าง แล้วก็อ่ากดค้าง แล้วก็ เดี๋ยวนะ กดหนึ่งครั้งนะคะ กดค้างนะคะ อ่า เรากดเป็นอย่างนี้มันจะเป็นการไล่ระดับนะคะ low medium high นะคะ ก็จะเป็นการ cycle โหมดแบบนี้นะคะหนึ่งคลิกปิดนะคะหนึ่งคลิกปิด เปิดมา two click double click นั่นเองนะคะ ก็คือจะเข้าสู่เทอร์โบเหมือนเดิมนะคะ two click จบ two click เอส โอ เอส two click beacon one click นะคะ เพื่อกลับไปโหมดโหมดปกตินั่นเองนะคะ อันนี้คือแสงนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาไม่ได้เขียนตอนที่เราต้องการเช็คเปลี่ยนหลอดใช่ไหมคะ เราก็คือเราเปิดอยู่เนี่ย เรา triple click นะคะ แล้วก็จะจะสลับหลอดขึ้นบน อ่า ขึ้น อ่า บนข้างบนแล้วก็ลงล่างนะคะ อันนี้spot แสงข้างบนนะคะ แล้วก็ทีคลิก เราจะเปิดไปที่ แอล อี ดี สองดวงนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดู แอล อี ดี สองดวงนะคะ ตรงนี้ อ่า แล้วก็มันจะเห็นที่เป็น spill ด้านข้างขึ้นมานะคะ spot ตรงกลางก็จะเข้มๆ อีกทีนะคะ อันนี้จะเป็น แอล อี ดี ที่อยู่ด้านล่างนะคะ เห็นไหม มันจะเป็นแสงกว้างนะคะ มันจะเป็นกว้างแล้ว spot ตรงกลางจะไม่มีนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือหลอดบนนะคะ เห็นไหม spill แทบไม่มีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีการที่เราเปิดใช้งานโหมดนะคะ ไม่ยากนะคะ เราก็แค่แบบดูคู่มือประกอบนิดหน่อยนะคะ มาดูรีวิวแสงกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า แสงที่เป็น แอล อี ดี ด้านบนนะคะ อันนี้จะเป็น แอล อี ดี ด้านล่าง แล้วก็เราจะเปิดพร้อมกัน สามดวง อ่า สองดวง อันนี้คือเป็นแสงสองดวงนะคะ โอเค อ่า นี่ แอล อี ดี ด้านบนนะคะ อ่า อันนี้จะเป็น แอล อี ดี ด้านบนนะคะ ฝนเพิ่งตกนะคะ แมลงมันร้องดังนิดหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะไป แอล อี ดี ด้านล่างนะคะ อันนี้น่าจะเป็น อ่า ฟลัดไลท์นะคะ ฟลัดไลท์ก็จะเป็นแบบ ออกกว้างเลยอะค่ะ จะไม่เห็นสปอตที่อยู่ตรงปลายนั้นชัดเจน ค่ะ โอเค แล้วเราก็จะไป สองดวงคู่กันนะคะ อ่า พุ่งกว้างเลยนะคะ เราเห็นรอย spill ตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นอีก spill หนึ่งซ้อนๆตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ร้อนนะคะ ถ้าเปิดสองดวงนะคะ แต่ว่าถ้าเราเปิดดวงเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ก็พอใช้ได้นะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้ เอช ดี สองศูนย์ ดูสปิลกว้างนะคะ อันนี้จะเปิดไฟสองดวงคู่นะคะ อันนี้เปิดไฟ แอล อี ดี ด้านล่างนะคะ ไฟแนวแบบ แนวกว้างนะคะ แต่ว่าเอ่อมันอยู่ด้านล่างมันจะกดแสงต่ำลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องหงาย หงายหน้าขึ้นมาอีกหน่อย ประมาณนี้นะคะ ก็แสงกว้างเนี่ย ด้วยตาเนี่ยเห็นชัดนะคะแต่ ส่องออกมานี่ก็ อันนี้เป็นสปอตไลท์เลยนะคะ เป็นแสงพุ่งนี่ นี่ ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ต้นนั้น อันนี้เปิดสองดวงนะคะ อันนี้เปิดดวงล่าง